สวัสดีครับพี่พิรมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเคสตัวอย่างนะครับพี่พิรมเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
นะฉาบ
ค่ะ
ปูกระเบื้อง
ค่ะ
ได้หมดนะครับ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับว่า ผู้หญิงจะเป็นอาชีพไหนก็ได้
ค่ะ
ก็สามารถออกรถได้นะครับ
ค่ะ
อย่าไปเชื่อผมทั้งหมดเดี๋ยววันนี้ผมให้พี่พิรม บอกดีกว่า นะฮะเป็นไงบ้างครับพี่พิรม
ค่ะ ออกง่ายมากค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์ เรามาดูไม่กี่วันก็ออกได้
อ่าฮะ
อนุมัติไวง่ายมากค่ะ
ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ที่สำคัญซื้อคนเดียว
ค่ะ ไม่มีคนค้ำค่ะ
ไม่ต้องยุ่งกับใคร
ค่ะ
นะเฟี้ยวไหม
เฟี้ยวมาก <laughs>
เฟี้ยวมาก <laughs> ซื้อรถจะซื้อที่ใครดี
ค่ะ ซื้อกับพี่ตั้มค่ะ
โอ้โหเป็นไงนะขอบคุณมากครับวันนี้ขอขอบคุณพี่พิรมนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับผม
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ